ถ้าคุณได้ดูคลิปใน TikTok ก็จะเห็นว่าจักรวาลมันกำเนิดยังไง แบบว่า โอเค เรามีต้นกำเนิดมายังไง อ่ะ ดูคลิปนี้ โอ้ยเบื่อจังเลย อยู่กับความว่างเปล่าเนี่ย โอ้โห ไม่มีอะไรให้ทำเลยโว้ย เสียงอะไรอ่ะ Welcome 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 สู่โครงการใหม่ล่าสุดของเรานะคะ และนี่ก็คือเกมการเป็นมนุษย์บนโลก คุณจะสามารถเลือกได้ว่าคุณอยากมีประสบการณ์เพิ่มเติมนอกจากความว่างเปล่าที่คุณมีอยู่แล้ว อยากได้อะไรก็ทำได้ แต่ก็ระวังเพียงเพราะว่าทุกการกระทำมีผลกระทบกลับมานะคะ ว้าว น่าสนใจมากๆ ฉันขอไป ฉันขอไป โอเคค่ะ คุณคะฟังก่อนนะคะ เพื่อเพิ่มความเมามันเราก็มีบริการการมีขั้วตรงข้ามกับคุณ ให้เป็นเหมือนเขาเป็นศัตรู คุณจะอินกับบทละครของคุณมากๆ และคุณก็จะต้องแบ่งดวงจิตของคุณเอง เพื่อออกไปเป็นศัตรูคนนั้นนะคะ และคุณก็จะต้องฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันตอนอยู่บนโลก แต่หารู้ไหมว่าศัตรูของคุณคนนั้นก็คือคุณเอง การที่คุณเป็นมนุษย์คุณจะมองไม่ออกอะเชอมันจะแค่ไหนกันเชียร์ฮะก็ขอบอกก่อนนะคะว่ามันจะเป็นเกมที่ยาวนานมากๆ หากคุณอินกับบทบาทละครบนโลกแล้ว แปลว่าคุณมีความยึดติด และนั่นจะทำให้คุณไม่สามารถออกจากเกมบนโลกได้ค่ะ ก็ดีกว่านั่งสวยๆ แต่น่าเบื่อกับความว่างเปล่าแหละ จัดมาเหอะ คุณจะรู้สึกว่ามันนานมากนะคะ เพราะว่าบนโลกมันมีสิ่งที่เรียกว่าเวลา คือบนเนี้ยของเราเราไม่เคยนับเวลากันด้วยซ้ำ ก็คงไม่นานเท่ากำเนิดจักรวาลตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละ ถ้างั้นก็ดีเลย เดี๋ยวฉันจะให้คุณเขียนบทละครของตัวคุณนะคะ ซึ่งคุณสามารถเขียนเองได้เลยว่าอยากได้อะไรแบบไหน แต่มีข้อแม้นะคะว่าคุณจะไม่สามารถเปลี่ยนบทละครโซแพนนี้ได้ตอนที่คุณเป็นมนุษย์แล้ว แล้วฉันไม่เคยเป็นมนุษย์ฉันจะเขียนแบบไหนดีล่ะ คุณเขียนให้ฉันหน่อย เอาแบบทรหดอดทนน่ะ ให้รู้สึกว่าเป็นคนเก่งคนดัง ได้เลยค่ะ ทางเรามีโปรโมชั่นที่หลายคนเลือกเหมือนกันเลย คุณเนี่ยจะเกิดมาเพื่อดิ้นรนสู้ชีวิตปากกัดตีนถีบค่ะ โอเค โอเค จัดไป แล้วถ้าอยู่ๆอยากเปลี่ยนรูปแบบของชีวิตในช่วงตอนที่เป็นมนุษย์อยู่ให้ทำยังไงล่ะ จักรวาลจะให้ในสิ่งที่คุณเชื่อ คุณคิด หรือว่าคุณรู้สึกค่ะ ไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากได้ เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าเงินหายากก็จะหายาก ถ้าคิดว่าตัวเองไม่เก่งก็จะไม่เก่ง ถ้าอยากจะเปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยน 3 สิ่งนั้น รวมถึงปรับฐานอารมณ์ให้สูงๆขึ้นไป ไป manifest เอาเองนะคะ โอเคไหมอ๋อ โอเค คนต่อไปเชิญค่ะ เมื่อกี้เป็นคนจนมาขอเป็นคนรวยมั่งอะ นี่ ฉันใช้ชื่อว่าอีลอน มัสก์นะ นั่นก็คือเมื่อนานมาแล้วก่อนจะกำเนิดจักรวาลเนี่ย มันมีแต่ความว่างเปล่า มีแต่พลังงานของพระผู้สร้างพลังงานของซอสหรือว่า ต้นทางของพลังงานนั่นเอง เป็นพลังงานแสงแล้วก็เป็นพลังงานความรัก ซึ่งมันไม่ใช่ความรักที่แบบว่าเฮ้ยหลงไหลเหมือนความเป็นมนุษย์นะ มันไม่ใช่ feel นั้น แต่ว่ามันเป็นพลังงานแห่งแบบของแสงอะนึกออกไหม แล้ว ซึ่งซอสเนี่ยก็เบื่อมากกับการอยู่คนเดียวนึกออกไหมคะ แล้วเขาก็เลยจัดแจงแบ่งตัวออกมา แบ่งโฟตอนออกมา แบ่งมันปุ๊บเป็นปุ๊บเป็นปุ๊บกลายเป็นดวงจิต เป็นกลุ่มก้อนของดวงจิต แล้วกลายเป็นว่า ก็อยู่แบบนั้นกันไปเรื่อยๆ แล้วดวงจิตพวกนั้นก็คือเราทุกคนนั่นแหละนึกออกไหม เป็นกลุ่มดวงจิตที่มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์นึกออกไหมคะ เราก็วนเวียนอยู่กับความว่างเปล่า แล้วเราเบื่อ เบื่อมากค่ะ ไม่เห็นมีอะไรให้ทำเลยจะให้ฉันล่องลอยไปวันๆไม่ได้หรอกนะคะ เขาก็เลยโอเค แบ่งเพิ่ม แบ่งเพิ่มเป็นอะไร เป็นดาวเคราะห์เป็นสิ่งมีชีวิต เป็นมนุษย์ต่างดาว จนแบบเขาแบ่งเป็นมนุษย์ต่างดาว กลุ่มหนึ่งที่เป็นเหมือนสถาปนิกของจักรวาลใบนี้นะคะ ซึ่ง กลุ่มนั้นน่ะเขาก็สร้างคน สร้างต้นไม้สร้างนู่นนี่นั่น ออกแบบสมองออกแบบว่าคนเนี่ยจะต้องมีหูตาจมูกปากอะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็โอเค พอสร้างเสร็จปุ๊บ ทุกคนใครอยากลงมาเล่นลงมาเลย เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเนี่ยมี free will ที่จะได้ลงมาเล่นแบบสนุกสนานให้ฮาปาร์ตี้ ซึ่งเขาว่ากันว่านะคะว่าไอ้จำไอ้กลุ่มก้อนดวงจิตก้อนใหญ่ๆตอนแรกได้ใช่ปะไอ้กลุ่มก้อนอันนั้นอะ300,000ดวงจิตอะแบ่งได้เป็น 8,000 กว่าล้านคนนึกออกไหมคือมันแบ่ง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 มาเรื่อยๆ จนเป็นคนได้ 8,000 กว่าล้านที่อยู่ในตอนนี้บนโลกอะ นั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมฉันถึงบอกว่าพวกเราทุกคนคือซอส พวกเราแค่ลงมาเล่นเฮฮาปาร์ตี้ ทุกอย่างเกิดจากการแตกตัวออกมาจากซอส เพราะฉะนั้นเราทุกคนคือซอส เราทุกคนคือพระผู้สร้าง ก็เพราะฉะนั้นก็เป็นเหตุที่ว่าทำไมทุกอย่างมันเชื่อมโยงกัน ทำไมเราถึงพูดว่าเราคือคุณ คุณคือเรา ทุกคนคือพระผู้สร้าง อันนี้คือต้นเหตุต้นสายปลายเหตุว่าทำไม นึกออกไหมคะ ไม่มีใครทั้งนั้นที่โดดเดี่ยว มีแค่ความคิดของคุณนะคะ ที่คิดว่าตัวคุณโดดเดี่ยว ความคิดนั้นออกมาจากสมองของคุณนะคะ การที่เราอยากจะลงมาโลก เพราะว่าตอนที่เราเป็นว่างเปล่าว่างเปล่าอยู่ข้างนอกอ่ะ เราไม่มีร่างกาย เราไม่รู้ว่าแบบ เฮ้ย อุ๊ยการมีร่างกาย มันเป็นยังไง การมีเซนส์ดมกลิ่นมองเห็นเป็นยังไง บนนั้นเราแค่รับรู้ไง เราแค่รับรู้ว่า โอเคมีอะไรเกิดขึ้นแค่นั้น feel นั้น แล้วการที่เราจะลงมาโลกอ่ะมันต้องต่อคิวนะจ๊ะมันไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยฉันจะลงมาโลกลงเลยบับอย่างนี้ไม่ได้มันต้องต่อคิวด้วยเพราะฉะนั้น be grateful for what you choosing. You are here because you are choosing to be here. โอเค เกมบนโลกนะคะดวงจิตมากมายก่ายกองเนี่ย ลงมาละเล่นละครกันอย่างสนุกสนานเฮ้ยฉันจะเป็นคนรวยฉันจะเป็นคนจนฉันอยากเก็บขยะฉันอยากแบบนู่นนี่นั่นมากมายก่ายกองฉันจะเป็นคิมคาเดเชียน คนเหล่านั้นเนี่ยก็คือคนที่ลงมาโลกเพื่อหาประสบการณ์ล้วนๆเลยซึ่ง อาจจะเป็นคุณก็ได้อาจจะเป็นฉันก็ได้อาจจะเป็นใครก็ได้แล้วแต่นึกออกไหม ซึ่งบางคนอ่ะก็ลงมานานแล้วบางคนก็เพิ่งลงมานึกออกไหมคะคนที่ลงมานานแล้วก็อาจจะติดเกม <laughs> นึกออกไหมติดเกมเหมือนคนชอบดูละครอ่ะขนาดเกิดเป็นคนยังชอบดูละครนึกออกไหมยังติดได้เพราะฉะนั้นกับดวงจิตมันก็ยังสามารถติดการเล่นเกมบนโลกนี้ได้รวมถึงบางคนอ่ะออกจากโลกไม่ได้เพราะว่าติดระบบกรรมติดระบบเมทริกซ์ระบบสามมิติอะไรก็แล้วแต่นึกออกไหม แบบ การที่เราจะออกจากเกมนี้เราจะต้องเลิกยึดติดกับทุกอย่างมันถึงจะออกไปได้อย่างเช่น เลิกยึดติดกับการเป็นมนุษย์หมายถึงว่าเลิกยึดติดกับความคิดที่มันออกมาจากสมองเราอะโอเคแบบว่าเราเกิดมาเป็นคนแบบเก็บกดอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เราสะสม มาจากตั้งแต่ยังเด็กนึกออกปะมันเป็นเรื่องที่มันเป็นสิ่งที่สมองของเราเรียนรู้แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ดวงจิตของเราเป็นนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นน่ะ บางคนน่ะปล่อยให้สมองเทคโอเวอร์ของคุณมากเกินไปนึกออกไหมบางทีอ่ะความเครียดความวิตกกังวลอะไรพวกนี้มันไม่ใช่ของเรานึกออกไหมคะ โอเคพูดถึงเกมบนโลก เกมบนโลกเนี่ยเราสามารถทำอะไรก็ได้ทุกอย่างเป็น free will อยากทำอะไรก็ทำจะฆ่าอยากทำอะไรก็ทำจะฆ่าจะแกงอะไรก็ทำไปนึกออกไหม เสพสุขเสพสมรสอะไรก็ทำ แต่ทว่า เกมบนโลกเนี่ย มันก็ยังมีการที่แบบ อยากทำอะไรก็ทำกันจนแบบ เขาเรียกว่าอะไรสงครามโลก มีระเบิดไปฮิโรชิมาครั้งนั้นจำได้ไหมคะ บัม จากการที่ฉันบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันอ่ะมันบั้มไปทีนึงอ่ะมันเกิด ripple effect บุ้มไปทั่วทุกจักรวาลนึกออกไหมคะให้นึกภาพว่าจักรวาลคือแอ่งน้ำแอ่งหนึ่งปาก้อนหินลงไปในแอ่งน้ำนั้นอ่ะก้อนหินมันจ่อมลงไปอ่ะมันก็เกิดเป็นคลื่นแผ่ออกไปจนถึงสุดขอบแอ่งน้ำนึกออกไหมคะแล้วมันก็เลยส่งผลกระทบ ต่อทั้งจักรวาลเพราะว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันค่ะแล้วกลายเป็นว่าสิ่งมีชีวิตอื่นใดที่แบบอยู่นอกโลกที่แบบว่าไม่ได้ลงมาเล่นเกมเขามองว่าอันนี้มันเกินขอบเขตเพราะว่ามันส่งผลกระทบกับทุกสิ่งนึกออกไหมคะ ก็เลยไม่ได้ละไม่ได้ละจ้าอันนี้ไม่ได้นะจ้าโอ้ไม่ได้นะจ้าต้องมีการจัดแจงจ้าเขาก็เลยแบบว่า แม่ไกอา หรือว่าโลกของเราเนี่ยแหละโลกของเราก็เป็นหนึ่งใน being โลกของเราก็มีจิตวิญญาณเหมือนกันนึกออกไหมคะโลกของเราเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันเหมือนกับต้นไม้ต้นไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตนึกออกปะเพราะฉะนั้นโลกของเราก็คือสิ่งมีชีวิตเหมือนกันแต่แค่แบบ นึกออกไหมคะโลกของเราก็คือโอ๊ยฉันเจ็บนะทำอะไรฉันนะคะ โอ้จะเล่นอะไรก็เล่นกันแบบ safe safe หน่อยได้ไหมคะฉันเจ็บค่ะ feel นั้น นางก็เลยส่งกระแสแบบส่งสัญญาณไปแบบว่าอุ๊ยฉันเจ็บโว้ยใครก็ได้ช่วยฉันหน่อย กลายเป็นว่าสิ่งมีชีวิตต่างมิติไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบเรามองไม่เห็นอะ เขาได้รับสัญญาณอันนั้นแล้วทุกคนอะจะเห็นข่าวของปรากฏการณ์ที่เรียกว่า ภาพถ่าย UFO หรือว่าการอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นข่าวของ UFO หลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เพราะอะไรคะ ต่างดาวเขามาช่วยกันปิดระเบิดนิวเคลียร์อะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นภายหลังจากนั้นอ่ะมันก็เลยมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นข่าว ไม่ว่าจะวิศวกรที่อยู่ในกองทัพหรืออะไรก็แล้วแต่มักจะไปเจอ การปิดอยู่ๆก็แบบว่า ระเบิดมันปิดไปปิดการใช้งานมันเจ๊งมันอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นข่าวเป็นอะไรกันไปนึกออกไหมคะ แล้วการส่งสัญญาณของแม่ไกอาหรือว่าโลกของเราเนี่ยมันก็ส่งไปถึงดวงจิตที่อยู่นอกโลกอีกทีหนึ่งซึ่ง ดวงจิตที่อยู่นอกโลกที่เขาแบบว่าเฮ้ย ฉันก็แบบว่าล่องลอยล่องลอยล่องลอยสวยๆไปวันๆ เขาก็ไม่ได้ลงมาเล่นละครบนโลกนึกออกไหมคะแต่ว่าเขาได้ยินปุ๊บโอเค let's go help her ก็เลยโอเคจับมือ tag team กันลงมาโลกลงมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อเพิ่มคลื่นความถี่เพิ่มความรักให้กับทุกคนบนโลกนั่นเองจะได้แบบว่าเลิกฆ่าแกล้งกัน จะเล่นอะไรก็เล่นกันไปแต่ว่าอย่าสร้างความเสียหายให้กับจักรวาลนะคะ feel นั้น ซึ่งนี่ก็คือดวงจิตที่ลงมาโลกเนื่องจากภารกิจนึกออกไหมคะมันก็จะมีคนที่ลงมานานและอยู่มาเพื่อเล่น เล่นละครเล่นมีประสบการณ์อะไรต่างๆแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือลงมาทำภารกิจซึ่งมันก็จะเยอะมากๆมีเยอะมากๆแล้วถามว่าฉันรู้ได้ไงคะ เฮ้ยมโนแจ่ม <laughs> ตอบเลยนะคะว่าข้อมูลพวกนี้ฉันได้มาจากคุณยายโดเรสแคนอนแล้วก็จากหนังสือก่อนอวิชชาแล้วก็หนังสือไอ้นี่ The Law of One โอเค หนังสือ The Law of One ซึ่งจะบอกนะคะว่าคุณยายโดเรสแคนอนเนี่ยเขาเป็นคนที่คิดค้นการสะกดจิต เพื่อถามจิตใต้สำนึกของคนที่โดนสะกดจิตนึกออกไหมคะเขาก็ถามคำถามที่มันแตกต่างกันไปนึกออกไหมอาจจะเป็นคำถามว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไรคุณมีชีวิตเพื่ออะไรอะไรก็แล้วแต่ แล้ว เขาใช้คำถามที่ว่าคุณเกิดมาทำไม คุณมีจุดประสงค์อะไรในการเกิดมาบนโลกเนี้ย เขาถามทุกคน มันเป็นหนึ่งในคำถามยอดฮิตที่เขาจะถามทุกคนนึกออกไหมคะ แล้วจะบอกนะคะว่าทุกคนไม่ได้รู้จักกันมาก่อน แล้วก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เดียวกัน แล้วก็ทุกคนกระจัดกระจายกันอยู่ ตามโลกใบนี้ แต่อะไรรู้ไหมคะ หลายๆคนและแทบจะทุกคนจะมีคำตอบที่เหมือนกัน และนั่นก็คือ ฉันลงมาโลกเพื่อ เพิ่มคลื่นความถี่ เพื่อเพิ่มพลังงานความรักให้กับโลกใบนี้ เพื่อสร้างความสมดุลให้กับโลกใบนี้ และเขาทุกคนมักจะบอกว่าพวกเขารู้ดีว่ามันจะยากในการทำภารกิจนี้ เพราะว่าพวกเขาทุกคนจะต้องลืมตัวตนของเขาเองนึกออกไหมคะ เป็นเหตุเป็นผลที่ว่าทำไม พวกเรามักจะเขียนบทละคร soul plan ของตัวเอง ให้ดูเหมือนเป็นคนทรหดอดทน ให้ดูเหมือนแบบ ชิงแชมป์ออสการ์ เฮ้ยแต่เปล่าเลย เราเขียน soul plan พวกนั้นอะให้เราเนี่ย ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ถ้าเราเกิดมาสวยๆเดินแฟชั่นโชว์แบบ Hi it's Kim Kardashian
I'm Kim Kardashian West. I'm a mother, millionaire, law student, and billionaire.
Hi it's Kylie Jenner
I don't like it.
เราจะตื่นรู้ไหมคะ นึกออกไหม เราจะตื่นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าไม่ว่าจะเราหรือใครก็ตาม เขาจะตื่นรู้หรือไม่ตื่นรู้ก็เป็นเรื่องของเขา เพราะว่าทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง แล้วก็มีเวลาเป็นของตัวเอง ต่อให้เขาไม่ตื่นอ่ะ แต่บางทีบทบาทของเขาอ่ะ บทบาทของ คนใกล้เคียงหรือว่าใครก็ตาม เล่นบทละครให้เราแบบรู้สึกทรหดอดทน ไม่ว่าจะตอนไหนก็ตาม คนพวกนั้นเขาก็ทำได้ดีทีเดียวนึกออกไหม มันทำให้เราแบบตอนนี้ตื่นรู้ว่า ตอนนี้เธอมาดูคลิปฉันน่ะ นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยจะได้ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณในเส้นทางที่มันแตกต่างกันออกไป นึกออกไหมคะ ไม่ว่าจะเป็น Dark Night of the Soul Dark Night of the Soul เนี่ยก็จะเป็น feel แบบว่า รู้สึกดำดิ่งในชีวิตมาก รู้สึกมืดแปดด้าน รู้สึกกลัวสุดขีด ก็คือคุณจะเจอเหตุการณ์เนี้ย ก่อนที่คุณจะตื่นรู้หรือหลังตื่นรู้หรืออะไรก็แล้วแต่ ยิ่งปล่อยวางได้เร็ว คุณก็จะยิ่งไปได้เร็วนะคะ บางคนตื่นเพราะความรัก ไปเผลอคิดว่าเขาคือ twin flame <laughs> จะบอกว่าหลายๆคนเข้าใจว่า twin flame คือคนรักนะคะ แต่ว่าจริงๆไม่ใช่ twin flame เนี่ยเขาลงมาเพื่อเป็นภารกิจทางจิตวิญญาณร่วมกับเรา ดวงจิตเดียวกับเราแบบโดยแท้จริง ซึ่งเรื่องเนี้ย ถ้าให้พูดมันจะเป็นอีก topic ที่ยาวมากเราก็โอเค บางคนรวมถึงฉันเองตื่นรู้เพราะฝ่ายมืด ไม่ว่าจะเป็นอิลูมินาติฟรีเมซันฝ่ายมืดอะไรก็แล้วแต่ต่างดาวต่างมิติ หรือว่าฝ่ายมืดที่พยายามจะคุมเงินโลก หรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่ เอาจริงๆนะ มันสนุกเด้อ ตอนแรกๆอ่ะยิ่งรู้ยิ่งมันโอ้โห เหมือนดูหนัง ฝ่ายมืดอะไรพวกนั้นน่ะ เขาก็คือดวงจิตเดียวกับเรา เขาก็คือลงมาเพื่อเล่นบทละครให้โลกใบนี้เช่นกันเขาอยากเล่นละครเหมือนกัน พอเรารู้จุดเนี้ยฉันก็เลยเชิด ขี้เกียจไปนั่งตามแล้วพอนั่งตามแล้วมีแต่สร้างความกลัวให้กับฉันหรือว่าสร้างความแตกแยกสร้างความแบ่งแยกตอนนี้พอฉันแบบว่าเข้าใจในจุดเนี้ยมันทำให้ฉันรักไร้เงื่อนไขกับทุกสิ่งได้มากขึ้นนึกออกไหมคะ เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะถ้าเรามัวแต่ไปกังวลมัวแต่ไปกลัวกลัวอนาคตว่าแบบเฮ้ยฉันจะโดนฝังชิปอะไรเอ่ยใด แปลว่าอะไรคะแปลว่าเราส่งพลังงานให้พวกเขาอยู่ ในทางกฎแรงดึงดูดในทางการ manifest เพราะว่ายิ่งเรากลัวเราส่งพลังงานให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นนึกออกไหมคะ สิ่งนี้มันกลับตาลปัตรเลยกับสิ่งที่เราเกิดมาโลกทำไมนึกออกไหมคะเราเกิดมาโลก เราลงมาโลกเพื่อเพิ่มความรักเพื่อเพิ่มพลังงานความรักให้กับโลกนี้เพื่อเพิ่มความถี่ให้กับโลกใบนี้เพื่อสร้างความสมดุลให้กับโลกใบนี้เพราะฉะนั้น จะกลัวทำไมเอ่ย สิ่งที่ฉันพยายามจะสื่อสารกับทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะก็คือ ใครเกิดมาโลกทำไม แล้วในฐานะที่พวกเราตื่นรู้ทางจิตวิญญาณและทุกคนที่เข้ามาดูคลิปเนี้ย ฉันเชื่อว่าทุกคนที่ดูคลิปเนี้ย มาโลกเพื่อเพิ่มความถี่เพิ่มพลังงานความรักให้กับโลกใบนี้เพราะฉะนั้นใครที่ตื่นรู้แล้วมีฟีลแบบ บ่นว่าอุ๊ยหนูอยากกลับบ้านหนูอยากกลับดาวใด ที่ฉันพูดตอนนี้คือเพื่อปลุกให้ตื่นอีกรอบ ถึงเธอจะตื่นแล้วฉันจะปลุกอีกรอบ ตื่นในตื่นเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะจุดประสงค์ของเธอของฉันของใครก็แล้วแต่คือเพื่อเพิ่มความถี่ คือเพื่อสร้างสมดุลให้กับแม่ไก่อา คือเพื่อปรับเลื่อนระดับโลกให้เป็นมิติที่5จากมิติที่3นึกออกไหม เพราะงั้น ความกลัวการแบ่งแยกชนชั้นการแบ่งแยกมืดขาวมืดสว่าง ความกังวล ถึงเวลาต้องปล่อยแล้วค่ะ ถึงเวลาต้องทิ้งเพราะมันคือภาพลวงตา มันคือเรื่องของมิติ3มิติ4มิติ5มันไม่ได้ไกลเกินเอื้อม ไม่ได้ไกลเกินเอื้อมเลยจริงๆไม่จำเป็นจะต้องไปตั้งตารอเวลากลับบ้านสุดท้ายแล้วทุกคนก็จะต้องรอจนหมดอายุไขโดยธรรมชาติของมันนึกออกไหมคะการที่เราตั้งตารอเพื่อจะกลับบ้าน คือการที่เราใช้ชีวิตอยู่กับอนาคตนั่นแปลว่าเราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน กลับมาตื่นอีกรอบนึงด้วยการที่ว่าอ๋อโอเคฉันลงมาโลกเพื่ออะไรตอนนี้คืออะไรเราต้องอยู่กับปัจจุบันนะคะ Enjoy the moment ในปัจจุบัน ให้มากที่สุด บางทีชาตินี้อาจจะเป็นชาติสุดท้ายของคุณที่อยู่บนโลกนี้ที่อยู่ในเมทริกซ์นี้ก็ได้ค่ะ โอเค ตื่นทอง